สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย sumitomo sh130-6 เล่นดินตับม้าพี่น้อง นี่ครับ เปิดบ่อ เจอของแข็งนะครับ ดูว่าเจอแข็งๆนี่จะร้องไหม คาวาซากิ K7V รถขุดขนาด 13 ตันครับ อ๋อ อีซูซุ 4JJ 1X 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รีดม้าได้ 95 ตัวครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที เครื่องยนต์ tier 2 รักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเลิศ เจอดินตับม้าหรือว่าเจอของแข็งครับวันนี้ อ๋อ เป็นก้อนเลยครับ <laughs> งัดให้ดู โอ้ มาดูอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง อีซูซุ 4JJ 1X ขับปั๊มคาวาซากิ K7V โอ้ ขุดบ่อได้สวยครับนี่ 2,200 ชั่วโมงครับ สำหรับคันนี้ เอา ร็อกกี้ 195 สีส้มไปแล้ว 0.60 ลูกบาศก์เมตรครับ สำหรับ bucket หรือว่าปุ้งกี เอาแซะรอครับ แซะรอ แต่ง slope ไปในตัว มีร้องครับ มีร้อง <laughs> boom arm นี่ ยืดหมดนี่ บูมนี่ 4 เมตร 4 เมตรกับ 63 เซนติเมตรนะครับ arm นี่ 3 เมตรกับ 3.0 เมตรนะครับ ถ้ายืดก็อยู่ที่ 7 เมตรจุด 64 ครับนะ ใบ track 80 เซน roller 7 ตัว carrier 1 ตัว กาดข้างละตัวนะครับ นี่มาเจอของแข็ง นานๆจะเจอของแข็งให้ดูครับอ่ะ โอ้มีร้องครับ K7 มีร้องเหมือนกัน <laughs> sumitomo ประกอบอินโดนีเซียครับ หรือว่าผลิตที่อินโดนีเซีย แต่ว่าดูแลโดย Japan ครับ วิศวะญี่ปุ่น รถขุดที่ประกอบหรือว่าผลิตที่อินโดนีเซียก็มี sumitomo กับฮิตาชินะครับ แล้วก็นำเข้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทย หรือแถวเอเชียนะครับ ตัวเดินคายาบ้าครับ Japan boom arm เชื่อมนอกเชื่อมใน โอ้แกดึงรุด ดึงเข้าไปแล้วครับ แม่ดินดำมาแถวนี้ ก็ดูแลโดยลีดเวย์ครับ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยอ่ะ เมื่อกี้เอา เครื่องดื่มมาให้นะครับ บอกแบ่งกันหน่อย <laughs> แบ่งกันหน่อยคนละขวดเพิ่มพลัง นี่เป็น สระเก่านะครับ หรือว่าสระตื้น เจาะลึกเข้าไปอีก โอ้เห็นเงาชาติเจริญทรัพย์เลย สีกล้วยหอมนะครับหรือว่า จะว่าสีกล้วยหอมหรือว่าสีทุเรียนสุกนะครับ ทุเรียนเวลาแกะไปสุกคล้ายๆกัน มีหญ้าเนเปียก็ ร่มนะครับ ใบเทคนั้นหรือว่าโซ่เนี่ย43 แผ่นนะครับ ข้างละ43โซ่ก็43ข้อ <laughs> แกจัดจริงๆครับ คนขับฝีมือครับ ไม่จะเรียกอาจารย์สนก็ได้นะ โชเฟอร์สนจัดให้ครับ ร็อกกี้ <laughs> ให้สัญญาณไปแล้ว จะมีร็อกกี้แล้วก็ เมกา สมอ มีแต่อิซูซุกับฮีโน่ครับ เดี๋ยวดูฟันใช่ฟันปีศาจไหม ตั้งลำรอครับ โอ้สมอไปแล้วไม่ใช่ ร็อกครับ อ๋อมีน้ำ มีปลาด้วยพี่น้องปลาเยอะครับตรงนี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูผลงานการขุดสระนี่ครับสระประมาณ1งาน โอ้ขุดได้สวยครับ เปิดเป็นตัว L เปิดมุมไม่ต้องสุดโอ้ เล็กแต่ลึกครับนี่ โอ้ขุดฝีมือครับ นี่ ขุดฟรีครับขุดฟรี ขุดฟรีแต่ว่าเอาดินไปครับนะเอาดินไปถมที่ เจ้าของนาก็ได้สระได้บ่อเลี้ยงปลา แล้วก็ เลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวครับนะ ช่วยในการบำรุงชีวิตหรือว่าไม่ต้อง ซื้อครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดผัก ปลูกได้เพราะว่ามีน้ำ ลุยกันต่อครับจะเห็นว่าท่อไอเสียใหญ่ นะครับเพื่อ เขาบอกว่ากัน น้ำฝนนะน้ำฝนเข้านะครับ มีค่ายเดียวที่ทำ จะให้เครื่องดื่มหน่อย ไม่เปิดครับ ทำเที่ยวพี่น้อง ค่าตัวก็น่าจะประมาณวันละ700ครับ จานสน รถคันนี้แกะมาได้ปีนิดๆนะครับ เอ๊ะปีกับ วันนี้ น่าจะครบปีครับครบปี1 ปีกับ1 วัน ตัวนี้ก็ทางเงินสดก็3 ล้านมีทอนครับ เงินผ่อนก็3 ล้านต้นๆประกันชิ้นส่วนอะไรถึงประมาณ10 อย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ PM ถึง 7,000 ชั่วโมง ค่าย Sumitomo ก็จะ มีค่ายเดียวที่ให้ผ่อนนะครับให้ผ่อนถึง60 เดือนด้วยกันหรือว่า60 งวดนะครับ มีค่ายเดียวที่ถือว่า ใจนักเลงครับนะผ่อน60 เดือนหรือ60 งวด นะครับ K7V จัดให้ครับ โอ้หลอดไฟก็ใหญ่ สว่าง จัดจ้าน วันนี้น่าจะ 4 5 4 6 น่าจะเกือบ200เที่ยวนะครับ 1 2 3 4 5 6 6พวงด้วยกัน งัดพี่น้องต้องงัดนะครับ ค่อยๆ ลึกเหมือนกัน เปิดเม็ดแรกนะครับแล้วก็เจาะเข้าไป มีเสียงครางเหมือนกันครับพี่น้องเอ้ย ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย โอ้ ก็เสะยังมีชั้นเชิงครับ5 ฟัน มีแซะรอครับรอรถดำมา ก็สโลปไปในตัว โอ้เวลาขุดนี่ยกตัวลอยเลยครับ แม่อุ้มรอแล้ว ดูผลงานเขาอีกครั้งหนึ่งครับ อาจารย์สนจัดให้ ทีมงานดวงสมพงษ์ครับ ว่าเสียแพรจัดให้ ผลงานอีกครั้ง บ่อเล็กๆแต่ว่าลึกครับ สนใจก็1642นะครับสอบถามได้ มีทั้ง80 103แล้วก็210หรือว่าจะ50หรือ490หรือว่าจะเป็นรถ บดนะครับโบแม็ก หรือว่ารถปูยางโอ้ยกให้เขานะ Sumitomo นี่ใช้กันเยอะครับรถปูยาง นะครับ แล้วก็รถโมปูนซานี่ครับ แล้วก็บ๊อบแคทรถขุดขนาดเล็กครับ 3.5 ตันกับ 5 ตันนะครับ มีให้เลือก แล้วก็รถ JGM พี่น้องรถคีบ ไม้ครับ ไม้ยางพารา ไม้ยูคาลิปตัส ดูแล 5 แบรนด์ด้วยกันครับ โดยลีดเวย์ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ